คนนึงอยู่บ้านอยู่กับยายค่อยไปไหน
SunitJo Travel Channel YouTube ครับ ร้านดองเลเลดองนะครับ ประจวบคีรีขันธ์นะครับ นี่ครับ โอ้โหบรรยากาศร้านนี้ของทะเลดองสดมากนะฮะ นี่ปูม้าดองนะครับ ปูม้าดอง กุ้ง
พี่เสื้อฟ้ารับอะไรคะ เอาสองอย่าง บนกันหนึ่งร้อย เป็นยำและน้ำจิ้มคะ เป็นน้ำจิ้มนะคะ อ๋อถ้ายำเป็นแบบนี้เหรอ ใช่ค่ะ เอาเหมือนกันสองชุดนะคะ
กุ้งดองน้ำปลา กุ้งดองซีอิ๊วนะฮะ แล้วก็ยำปูม้านะครับ มีหอยแครง มีแซลมอน แซลมอน แล้วก็มีหอยแครง อันนี้คือซีอิ๊วเนาะ ถ้าเป็นถ้าเป็นใส่อันนี้สโลงายเป็นซีอิ๊วนะครับ ถ้าเกิดนี่นี่ปูปูซีอิ๊วนี่
ของพี่ราดไปเลยไหมคะ
อยากกินอยากกิน เดี๋ยววันนี้ต้องจัดหน่อย
หนูอยากกินอะไรอะลูก
นี่ โอ้ น่ากินจังเลย
นะไข่มันจะไม่ค่อยมีจะมีเป็นมัน ดูดูของพี่จะ
เผ็ดไหมเนี่ยพี่ลืมบอกสงสัยจะเผ็ดแน่เลยเหรอ
กลางแต่ไม่จัดมาก นี่แม่ราดถามพี่เถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูหน่อยดูหน่อย อันนี้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยค่ะ
อ๋อหนึ่งร้อยเหรอ
ปูสี่ชิ้นกุ้งสี่ตัว
เออ เดี๋ยวเราเอามั่งแบบนี้
พี่รับอะไรคะเอาเป็นน้ำจิ้มเหมือนกันไหม ใส่ถ้วยเลยเหมือนกันนะคะหรือว่าใส่ถุง ได้ค่ะ
ร้านนี้เด็ดมากนะฮะเขาบอกนะเขาบอกว่าน้ำจิ้มแซ่บซีดนะ น้ำยำจัดจ้านปลาร้านัวๆอันนี้มีแบบปลาร้าด้วยใช่ไหม
มีค่ะ มียำใส่ปลาร้าด้วย
อ๋อแต่ละ
ให้ลูกค้าเลือกรับเป็นทานคู่น้ำจิ้ม Seafood หรือว่ายำก็ได้ค่ะ ราคาเดิม
อ๋อ อันนี้คืออะไรยำเหรอ
อันนี้จะเป็นน้ำจิ้ม Seafood ค่ะ เดี๋ยวจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้อีกทีหนึงของพี่แยกไปหรือว่าใส่เลยคะ
อ๋อ
แยกไปเนาะ แยกน้ำจิ้มหนึ่งร้อยเหมือนกัน
นี่มีไข่นี้ด้วย โอ้ น่ากินมากครับร้านนี้ครับ สุดยอด มาใครอยากกินยำยำ
หนึ่งร้อยฝากฝากฝากได้ค่ะ หนึ่งร้อยค่ะ มาใหม่แล้ว ขอบคุณนะคะ เอาอะไรบ้าง เอาอย่างละแบบรวมๆกันไป
เอาอย่างอย่างละหน่อยแต่อันนี้ไม่เอา
ค่ะ ไม่เอาหมึกอย่างเดียวหอยแครงเอาไหมคะ
อันนี้ หอยแครงไม่ได้แกะใช่ไหม
เดี๋ยวแกะให้ค่ะ เอาไปหน่อยหนึ่งได้ไหม
ได้ได้นี่ครับ ร้านนี้ยังขายดีเหมือนเดิมเอ้าทำไมโดนย้ายล็อกประจำเลยเนาะ
ใช่ ยังไม่มีล็อกประจำ
อ๋อยังไม่มีล็อกประจำนะฮะแซลมอนนี่สุดยอดเลย
ก็น่ากิน
น้ำจิ้มผีบอก <laughs> อ๋อ อันนี้เป็นซีอิ๊ว อันนี้เป็นน้ำปลา อันนี้เขาต้องทำวันต่อวันใช่ไหม
ใช่ค่ะวันต่อวัน
อ๋อทำวันต่อวันนะครับ เอ้ยอันนี้ในนี่คืออะไรอะ
ไข่ปูค่ะ
อ๋อ ไข่ปู นึกว่าอะไร
พอเอาตั้งไว้เราต้องใส่โหลไม่งั้นเดี๋ยวมัน
อ๋อ ไข่ปู เป็นปูม้าหรือปูอะไร
อันนี้เป็นปูไข่ค่ะ
ปูไข่ใช่ไหม
ปูไข่ปูดำอะไข่มันจะสีส้ม
อ๋อ
ถ้าเป็นพวกปูม้าจะไข่จะออกเหลืองๆพอดี
อ่ามาเลยครับมาเลยครับเลือกได้เลยแซ่บๆนัวๆเลย ดองเลเลดองนะฮะประจวบ ตอนนี้มีขยายสาขาหรือยัง
ค่ะ
ขยายสาขาหรือยังตอนนี้
ยังค่ะ
มีสาขาเดียวนี่เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า สาขานี้สาขาเดียวนะฮะใครอยากชิมทะเลดองสดๆทำเองทุกวันนะมาได้ที่นี่เลย
พี่ทานเผ็ดได้ไหมคะ
เป็ดกลางๆ นี่ผมชอบมากเลยไอ้เนี่ยเขาเรียงสวยๆเนาะนี่ครับน่ากินมาก นี่มีเครื่องยำอยู่ด้านโน้นนะฮะ มีไหลบัวมีข้าวโพดด้วยร้านนี้ มีหมึกด้วยนะฮะ
แบ่งกัน ปูดองกุ้งดองไหมคะ
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel YouTube ครับ อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับร้านนี้ครับ ดองเลเลดองประจวบคีรีขันธ์ครับ